มันขี้เกียจมั้งอ่ะมองไปอย่างนั้นเห็นไหม เห็นป่ะ ซึ่งไม่ใช่มีในยุคเราเท่านั้นนะแม้ในยุคของ พระผู้มีพระภาคเขาก็มองอย่างนั้น เขาก็มองอย่างนั้นเห็นไหม พระเจ้าสุทโธทนะนะพุทธบิดานะ ไม่มีความปรารถนาจะให้เจ้าชายออกบวชเลย อยากให้ครองเรือน อยากให้เป็นพระเจ้าจักรพรรดิเห็นไหม นั่นแหละความ คิดของพระเจ้าแผ่นดินยุคนั้น และคนยุคนั้นน่ะใครปลงผมอย่างเงี้ย เนี่ยปลงผมอย่างเงี้ย เขาบอกพวกจันทาน หรือจันไร พวกนักโทษประหารจะต้องโกนผมอย่างนี้ และ พระมหาบุรุษโพธิสัตว์เจ้าชายสิทธัตถะปลงผม จากวรรณะกษัตริย์ปลงผมออกอ่ะ คนที่ไม่เห็นด้วยก็ปรามาสใช่ไหมดูถูกเหยียดหยาม โยม ท่านทั้งหลาย มันไม่ใช่เหมือนยุคนี้ยุคนี้เรามองเห็นว่าเออพระอุ้มบาตรไปแล้วโยมก็ใส่ อาหาร บิณฑบาต ยุคนั้น เขาเห็นอย่างนั้นใครเขาอยากจะใส่บาตรเขามองว่าเป็นพวกไม่ดี เป็นพวกนักโทษประหาร เห็นไหม และกว่าจะได้อาหารเนี่ย แต่ละ แต่ละวันน่ะ ไม่ง่ายเลยนะ ครั้งหนึ่งเนี่ยในพุทธประวัติเนี่ยพูดถึงว่า พระองค์ไปบิณฑบาตเนี่ยแล้วไม่ได้เลยนะ ไม่ได้อาหารเลยนะ ขณะที่เดินไปน่ะ สิ้นหวังแล้วไปเห็นนางทาสีกำลังเอาขนมบูดน่ะ ไปทิ้ง พระองค์ก็บอกว่า ดูก่อนน้องหญิง ขนมนั้น เธอจะทิ้งใช่ไหม ใช่ มาทิ้งไว้บนนี้ ที่เรียกว่าบาตรน่ะ นางทาสีก็บอกว่ามันเสียแล้วมันบูดแล้ว บอกไม่เป็นไร นางทาสีก็เอามาให้ คือนางทาสีเขาก็เป็นคนวรรณะ ที่ถูกมองว่าต่ำอยู่แล้วไงก็เลยไม่ถือไงก็เอามาให้ วันนั้นเจ้าชายพระพระสิทธัตถะพระสิทธัตถะโพธิสัตว์ ฉันขนมบูด ลองนึกภาพสิว่า อยู่ในวังเสวยยังไง แต่เวลานั้นมีแต่ขนมบูด ขนมที่บูดแล้ว ก็ต้องบริโภค สะท้อนอะไรอ่ะ สะท้อนถึงบุญบารมีความอดทนความเข้มแข็งไม่ยอมแพ้ สู้ แล้วมาเทียบกับยุคของเรา เป็นไง ยุคนั้นน่ะ ฉันวันละหนึ่งครั้ง ฉันวันละมื้อ ในพระไตรปิฎกชัดเลย ฉันพระ ยุคนั้นฉันวันละมื้อ และก่อนที่จะมี พุทธบัญญัติเรื่องอาหารในเวลาวิกาลน่ะ บางรูปสองวัน ฉันที บางรูป สามวันสี่วันห้าวันเจ็ดวันถึงจะไปบิณฑบาต และหิวเมื่อไหร่ออกบิณเมื่อนั้น สมมติเนี่ยกลางคืนอย่างเงี้ย หรือว่า กลางคืนที่มองไม่เห็นแล้วเนาะ ต้องเอาตอนตะวันยังไม่ตกดินเนี่ยตอนเย็นเงี้ยหิวก็ไปแล้ว โยมก็ให้มา เขาถือว่าไปขอไงเขาก็ให้ แต่พระยุคนั้นเป็นพระอริยะ ท่านฉันประทังชีวิตเท่านั้น เช้าก็ก็ได้กลางวันก็ได้เย็นก็ได้ ถ้าท่านหิวท่านจะไปแต่ถ้าไม่หิวก็ไม่ไป พอพระบวชมากขึ้นมากขึ้น พระที่บวชใหม่ๆอินทรีย์อ่อน เห็นพระอริยะพระอรหันต์บิณฑบาตเฮ้ย เย็นก็ไปได้เนี่ย เราก็ไปบ้าง เช้าก็ไปกลางวันก็ไปเย็นก็ไปเล่นสามมื้อเลยพระใหม่พระหนุ่มใช่ไหม ก็เลยเกิด พุทธบัญญัติที่ว่าเนี่ย ไม่บริโภคอาหารในเวลาวิกาลตั้งแต่เที่ยงวันไปแล้วยันรุ่งอรุณของวันใหม่ จึงเกิด พุทธบัญญัติขึ้นมาอย่างนั้น ฉันเพราะหิวหรือว่าฉันเพื่อประทังชีวิต เดิมมาเป็นอย่างนั้น ท่านผู้มีปัญญาผู้เป็นบัณฑิต ท่านทำอย่างนั้น แต่พระปุถุชนที่มาไม่รู้หิวเมื่อไหร่ก็เอาออกเมื่อนั้นงั้น พระองค์ก็เห็นว่าเป็นการรบกวนชาวบ้านใช่ไหมจึงต้องบัญญัติ พระวินัยขึ้นมาได้ไง แล้วก็ มาถึงบรรดาอุบาสกอุบาสิกาอุบาสกอุบาสิกาจะต้องมีศีลแปดเพราะศีลข้อหกนั้นไม่บริโภคอาหาร ในเวลาวิกาลใช่ไหม อุบาสกอุบาสิกาที่ได้ชื่อว่าอุบาสกอุบาสิกาเพราะมีศีลแปดนะ ถ้าศีลห้านี่ก็ชื่อว่าเป็นกัลยาณ ปุถุชนนั่นเอง นั้นถ้าจะมองอุบาสกอุบาสิกาในพระพุทธศาสนาก็คือผู้ที่มีศีล แปด เพราะศีลแปดเนี่ยจะรองรับคุณธรรม ระดับพระอนาคามี แต่ถ้าศีลห้าก็ อาจจะ ได้ในระดับพระโสดาบันพระสกทาคามี และศีลแปดนี่จะเป็นพระอรหันต์ได้ไหมอืม ต้องนึกถึงท่าน สันตติอมาตย์นะ สันตติอมาตย์เป็น อมาตย์ของพระเจ้าปเสนทิโกศล ไปรบทัพจับศึกชนะ กลับมาพระเจ้าปเสนทิโกศลก็ พระราชทานพรว่า อมาตย์ ต้องการอะไร ท่านสันตติบอกต้องการเป็นพระราชาเจ็ดวัน ก็เลยให้เป็นพระราชาเจ็ดวันทรงเครื่องพระราชา แล้วเสวยน้ำจันทร์ ฟังเพลงดูนางรำ จนกระทั่งเห็นนางรำตาย ต่อหน้าต่อตานั่นนะ สันตติอมาตย์นึกถึงพระพุทธเจ้า ว่าทุกข์ อย่างนี้ไม่มีใครดับได้นอกจากพระพุทธเจ้าพอไปฟังธรรมจากพระพุทธเจ้าบรรลุเป็นพระอรหันต์ทั้งที่ทรงเครื่องกษัตริย์ ตอนนั้นศีลห้ามีไหม เสวยน้ำจันทร์ด้วยนะ ทั้งเจ็ดวันนะ ใช่ไหมเพราะนั้น แต่ พอฟังธรรมนั้น พลิกจิตกลับใจ ถ้าจะเปรียบกับยุคเราก็คือมีสติกำหนดทันที มีสติกำหนดทันทีสติมา ปัญญาเกิด บรรลุเป็นพระอรหันต์ปฏิสัมภิทาด้วยนะ เหาะไปทั้งชุด กษัตริย์นั่นแหละ เหาะเพื่อแสดงว่าบรรลุแล้วแล้วก็นิพพานไม่ได้บวช แต่นั่นเก่งอะ เก่ง ท่านเป็นอุคติตันยูหรือวิปจิตันยู ท่านเก่ง ตัดได้ เหมือนท่านพระองคุลิมานกันเหมือนกันเห็นไหม ท่านพระองคุลิมาน ทำปาณาติบาตนะ ฆ่าคนเลยล่ะ กว่าพันชีวิตด้วยซ้ำ แต่ก็พลิกจิตกลับใจไหม ไม่ส่งใจไปในอดีต ไม่ส่งใจไปในอนาคตอยู่กับปัจจุบันก็คือมีสติกำหนดอยู่กับปัจจุบัน ท่านก็เป็นพระอรหันต์รูปหนึ่ง นี่ก็เก่งใช่ไหม เรา ระลึกนึกอย่างนี้แล้วเราก็รู้ว่า ไม่มีใครหรอก ไม่เคยทำผิด ไม่มีใครหรอกไม่เคยทำบาป ไม่มีใครหรอกไม่เคยทำชั่ว ไม่มีใครหรอกที่ไม่เคยทำเลว หนักๆทั้งนั้น ทุกคนต้อง ผ่านประสบการณ์อย่างนี้มาทั้งนั้นนะ แต่ จะพลิกจิตกลับใจใหม่ไหม จะเปลี่ยนใจไหม จะพอกันทีได้ไหม เลิก หยุด ไม่แล้ว อดีตไม่ไปแล้ว มันจะดีมันจะเลวแค่ไหนมันเป็นอดีตแล้วไม่เอาแล้ว ไม่แล่นไปในอดีต ไม่ พุ่งไปในอนาคตแล้วพยายามอยู่กับปัจจุบัน การจะอยู่กับปัจจุบันก็คือขยันกำหนด เรื่องก็มีแค่นั้นเอง ถ้าเราอยู่กับปัจจุบันได้ก็คือเรากำหนดรู้ได้ และการกำหนดรู้นั่นแหละก็คือการเจริญสติปัฏฐานเจริญวิปัสสนากรรมฐาน